สมการกำลังสอง ตอนการแก้สมการกำลังสองโดยการใช้สูตร
หลักการสมการกำลังสอง คือสมการตัวแปรเดียวที่มีดีกรีสูงสุดเท่ากับ 2 ซึ่งมีรูปมาตรฐานคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวและ a ไม่เท่ากับ 0 ตัวอย่างที่ 1 x กำลังสองลบ225 เท่ากับ 0 a เท่ากับ 1 b เท่ากับ 0 และ c เท่ากับ 225 ตัวอย่างที่ 2 p กำลังสองบวก 49 เท่ากับ 14p จัดให้อยู่ในรูปมาตรฐานจะได้ p กำลังสองลบ 14p บวก 49 เท่ากับ 0 a เท่ากับ 1 b เท่ากับลบ14 และ c เท่ากับ 49
หลักการใช้สูตร จาก ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัว และ a ไม่เท่ากับ 0 จะได้ x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ซึ่งการแก้สมการกำลังสองจะได้คำตอบไม่เกิน 2 คำตอบ ลักษณะของคำตอบจะเป็นไปได้ 3 รูปแบบคือ 1. ถ้า b กำลังสองลบ 4ac มากกว่า 0 สมการจะมี 2 คำตอบ 2. ถ้า b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 0 สมการจะมีเพียง 1 คำตอบ และ 3. ถ้า b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า 0 สมการจะไม่มีคำตอบ
ตัวอย่างที่ 1 จงแก้สมการ y กำลังสองลบ 3y ลบ 10 เท่ากับ 0 วิธีทำ จาก y กำลังสองลบ 3y ลบ 10 เท่ากับ 0 แทนค่า a เท่ากับ 1 b เท่ากับลบ 3 และ c เท่ากับลบ 10 จะได้ x เท่ากับ 3 บวกลบรูทลบ 3กำลังสองลบ 4 คูณ 1 คูณลบ 10 ส่วน 2 เท่ากับ 3 บวกลบรูท 9 บวก 40 ส่วน 2 เท่ากับ 3 บวกลบรูท 49 ส่วน 2 เท่ากับ 3 บวกลบ 7 ส่วน 2 เท่ากับ 10 ส่วน 2 หรือลบ 4 ส่วน 2 เท่ากับ 5 หรือลบ 2 ดังนั้นคำตอบของสมการคือ 5 และลบ 2
ตัวอย่างที่ 2 แก้สมการ 16x กำลังสองบวก 24x บวก 9 เท่ากับ 0 วิธีทำจาก 16x กำลังสองบวก 24x บวก 9 เท่ากับ 0 แทนค่า a เท่ากับ 16 b เท่ากับ 24 และ c เท่ากับ 9 จะได้ x เท่ากับลบ 24 บวกลบรูท 24 กำลังสองลบ 4 คูณ 16 คูณ 9 ส่วนด้วย 2 คูณ 16 จะได้ x เท่ากับลบ 24 บวกลบรูท 576 ลบด้วย 576 ส่วน 32 x เท่ากับลบ 24 บวกลบรูท 0 ส่วน 32 และ x เท่ากับลบ 24 ส่วน 2 x เท่ากับลบ3ส่วน4ดังนั้นคำตอบของสมการคือลบ3ส่วน4
ตัวอย่างที่ 3 จงแก้สมการ x กำลังสองบวก 4x บวก 13 เท่ากับ 0 วิธีทำ จาก x กำลังสองบวก 4x บวก 13 เท่ากับ 0 แทนค่า a เท่ากับ 1 b เท่ากับ 4 และ c เท่ากับ 13 จะได้ x เท่ากับลบ4บวกลบรูท4กำลังสองลบ4คูณ13ส่วน2เท่ากับลบ4บวกลบรูท16ลบ52ส่วน2เท่ากับลบ4บวกลบรูทลบ36ส่วน2ดังนั้นสมการนี้ไม่มีคำตอบ เพราะข้างในรูทติดลบ